สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ หรือจะเป็นทางด้านเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี สินค้านะครับมานำเสนอเป็นคูโบต้านะครับ รุ่น RT90 นะครับ สภาพเดิมๆกันเลยนะครับ เรามีเครื่องดีๆ เราก็นำเสนอกันเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นเจ้า RT90 นะครับ เครื่องเดิมนะครับน็อตฝาสูบไม่เคยถอดนะครับ เราจะบรรยายตามภาพที่เห็นเลยนะครับผม ปั๊มไม่เคยคลายนะครับกำมะนาไม่เคยคลายนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ผมให้ที่ 80% แท้นะครับ 80% แท้นะฮะ แล้วก็น็อตล้อไม่เคยถอดนะครับ นี่นะครับเขามูเล่ไม่เคยถอดนะครับ ท่านใดหาไปใช้งานนะครับ เกี่ยวกับงานเกษตรงานประมงนะครับ ติดปั๊มฉีดยานะครับ หรือสูบน้ำนะครับ ก็สะดวกนะครับ น้ำหนักเบาสำหรับรุ่นนี้นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 9 แรงม้านะครับ ท่านใดมองหาเครื่องที่กำลังไม่สูงมากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ก็ต้องเครื่องนี้เลยนะครับ ผม น้ำหนักเบานะครับ ใช้ได้ดีนะครับ เครื่องนี้นะครับ ผมเปิดราคาที่ 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ รายละเอียดค่าการจัดส่งนะครับ ก็ตามระยะทาง สนใจนะครับ สอบถามค่าใช้จ่ายในการขนส่งได้นะครับ ที่เบอร์ 089-246-2253 นะครับ 089-246-2253 นะครับ มารับสินค้าเองหน้าร้านมีส่วนลดให้นะครับ แล้วก็ท่านใดไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูเครดิตร้านเรานะครับ ที่มีการปิดการขายที่มีการ รีวิวให้ดูกันทุกๆวันนะครับ สามารถเข้ามาเช็คเครดิตกันก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ มาดูว่าสินค้าเรามีจริงไหมขายจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมารีวิวฟังพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เราฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ รอบเร่งรอบ slow นะครับ เดี๋ยวติดฟังพร้อมกันเลย รอบ slow ครับ เครื่องดีนะครับ จะไม่มีฟันขาวนะครับ เวลาสตาร์ท เวลาทำงานก็จะไม่มีฟันขาวนะครับ รอบ slow ครับ slow ได้อีกครับ ปั๊มฉีดดีมากครับ รอบ slow เดี๋ยวเร่งให้ฟังนะครับ นะครับเครื่องดีไม่ดีนะครับดับแล้วดูตรงรอบอัดกันแล้วก็ การรีวิวนะครับผมจะเร่งให้สุดเลยนะครับ ได้วัดกันไปเลยว่าเครื่องดีหรือไม่ดีนะครับ slow แล้วก็ slow ให้เต็มที่เลยนะฮะ สำหรับเครื่องนะครับอย่าไปอ้อมแอมครับ รายงานลูกค้ารายงานตามตรงครับร้านทรัพย์โสพลครับไม่ต้องกลัวนะครับ จะส่งให้ทั่วประเทศไทยนะครับไม่อย่าลืมกันนะครับท่านใดหาเครื่อง9แรงม้านะครับเป็นตระกูลคูโบต้า RT แล้วรุ่นใหม่นะครับ ก็อย่าพลาดกันสำหรับเครื่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกท่านนะครับโชคดีโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ